กรรมบันดาลตอน คำสารภาพของฆาตกร เรื่องเล่าจากคุณพีระ เรื่องราวของเอก เอกเป็นข้าราชการชั้นสัญญาบัตรที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง อายุอยู่ในวัยกลางคน แต่ดูยังหนุ่มแน่นอยู่มาก เขามีฐานะดี มีตึกหลังงามอยู่ มีรถยนต์ใช้ 3-4 คัน ลูกเมียมีพร้อม เอกเป็นคนพูดเก่ง มีวาทศิลป์ดี คุยสนุก นิสัยร่าเริง และมีอารมณ์ขัน ประกอบกับใจคอกว้างขวาง เข้ากับคนได้ทุกชั้น จึงไม่แปลกว่าเอกจะมีเพื่อนฝูง และคนรู้จักชอบพอมากคนหนึ่ง มาในระยะหลังๆนี้เขาดูเปลี่ยนไป เอกซึ่งไม่เคยแตะต้องบุหรี่มานานหลายปีแล้วเขากลับมาสูบมันอีกครั้งหนึ่ง และสูบมากยิ่งขึ้นชนิดมวนต่อมวนทีเดียว อัดเข้าไปอัดเข้าไปสูดเอาควันร้อนๆเข้าไปเผาตับเผาปอดมากขึ้นทุกวัน ภายนอกเขาร่าเริงแต่ภายในสิใครจะรู้ว่ามันอึงอนขนาดไหน เขาจึงต้องใช้บุหรี่ช่วยดับและข่มอารมณ์ให้มันระงับดับลงได้ แม้สักเพียงชั่วครู่เดียวก็ยังดีทำไมคนอย่างเขาจะไม่รู้ว่าโทษและพิษภัยของบุหรี่เป็นอย่างไร แต่เขาก็ทำทั้งที่รู้เพราะอะไรเขามีอะไรสมใจให้ต้องคิดมากทุกข์ร้อนมากและประวันพรั่นพรึงมากอย่างนั้นหรือเขากลัวอะไร หรือเขากลัวตัวเองจนต้องใช้บุหรี่เป็นเครื่องช่วยผ่อนคลายความกระวนกระวายเร่าร้อนนั้น ที่มันกำลังเผาความคิดจิตใจของเขาอยู่อย่างนั้นหรือว่าเขากำลังต่อสู้กับอะไรอย่างหนึ่งที่มันน่ากลัวเหลือเกินอย่างนั้นกระมัง ทั้งนี้จะไม่มีใครรู้ได้เลยถ้ากรรมจะไม่แสดงผลของมันออกมาให้ปรากฏ วันคืนล่วงไปจากเดือนเป็นปีจนมีร่างกายผายผอมลงเขาเริ่มไอและไอถี่ขึ้นเป็นลำดับร่างกายเขาต้องพ่ายแพ้ต่อโรคภัยไข้เจ็บเสียแล้วทั้งที่เขาเป็นคนแข็งแรงมาก่อนเป็นนักกีฬาที่เอาทุกอย่างและเล่นได้ดีเกือบทุกประเภท ในที่สุดหมอก็ตรวจพบว่าเขาเป็นมะเร็งในปอด เอกได้รับการรักษาอย่างดีหมอได้ผ่าตัดเอาปอดส่วนที่เสียออกอาการเขาก็ดีขึ้นและปลอดภัยดีแล้วหมอก็ให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านต่อ เพียงไม่กี่วันทำไมเขาจึงมีอาการขึ้นมาอีกต้องเข้าโรงพยาบาลอีกและหมอได้ให้การรักษาเป็นอย่างดีจนกระทั่งเขารู้สึกสบายขึ้นมากแล้วจึงให้กลับบ้านได้ แต่พอกลับถึงบ้านนอนพักผ่อนได้ไม่เท่าไรเขาก็เจ็บขึ้นมาอีกต้องเวียนเข้าเวียนออกโรงพยาบาลอยู่อย่างนี้เป็นเวลาหลายเดือน ยิ่งนานวันเข้าอาการของเขาก็ยิ่งกำเริบหนักขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ มันเหมือนกับว่าจะไม่ยอมให้เขามีเวลาสบายได้เลยอยู่บ้าน 3-4 วันบ้างอาทิตย์หนึ่งบ้างก็มีอันให้เขาต้องกลับไปโรงพยาบาลทุกทีเพราะไม่ว่าจะนั่งจะนอนยังไงมันก็ลำบากไปหมด หายใจขัดและหอบอย่างแรงเสมอ เขาจึงต้องอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดของหมอตลอดเวลา เขายอมให้หมอทำทุกอย่างด้วยความหวังว่าจะหายขาดได้ เขาไม่เคยคิดถึงความตายไม่เคยคิดว่าเขาจะตายเขามีความหวังมาก ยินดีทุกอย่างเพื่อซื้อชีวิตนี้ของเขาและเขาก็ได้อดทนอย่างที่สุดด้วย ในระยะสุดท้ายนี้เขาต้องเข้าอยู่ห้อง ICU ตลอดเวลาความเจ็บปวดรวดร้าวของเขานั้นเหลือที่จะประมาณทีเดียว ความเย็นเฉียบของแอร์ก็ไม่ช่วยเขาคลายความร้อนในตัวทั้งกายและใจลงได้เลย เหงื่อเม็ดป่องๆเต็มไปทั้งตัวขณะที่คนอื่นรู้สึกเย็นเยียบอย่างนั้นแต่เขาร้อนสุดขีด หมอบอกว่าเขาเป็นมะเร็งชนิดร้ายแรงเอกมีอาการปวดรุนแรงมากตลอดเวลาปวดเป็นแห่งๆไปและทุกจุดที่ปวดนั้นหมอจะทำการเจาะเอาเลือดเสียตรงตำแหน่งนั้นออก เป็นการรักษาตามอาการของคนไข้หลังจากที่ช่วยด้วยมอร์ฟีนตามขนาดแล้ว โดยจะให้มากไปกว่านั้นก็ไม่ได้เพราะจะทำให้คนไข้กลายเป็นอัมพาตได้ หายจากมะเร็งแล้วก็ต้องไปรักษาอัมพาตอีกซึ่งหมอจะไม่ทำเช่นนั้น จึงต้องใช้วิธีเจาะเอาเลือดเสียออกทิ้งไปคนไข้ก็คลายปวดลงได้ แต่ความเจ็บปวดของเอกก็ไม่เคยส่างซาจะเปลี่ยนที่อยู่เสมอเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวตรงนี้เป็นความปวดที่รุนแรงสาหัสมาก จนทำเอาคนไข้ต้องเหงื่อโชกไปทั้งตัวหมอจึงต้องช่วยด้วยการเจาะไปแล้วเกือบ10 แห่ง ลูกเมียญาติพี่น้องทนดูไม่ได้สงสารไปตามๆกันจนที่สุดความเจ็บปวดร้ายแรงนั้นก็เกิดขึ้นที่คอ สุดที่พี่สาวของเอกจะทนดูได้อีกต่อไป ต้องขอร้องหมอเจาะข้างนอกอย่าเจาะลงไปในคอตรงช่องปากเพราะเป็นที่น่าสงสารมากเกินไปหมอทำตามด้วยดีเพราะทั้งสองฝ่ายก็มีจุดมุ่งหมายอันเดียวกัน คือให้คนไข้หายจากโรคร้ายนี้ อาการของเอกมีแต่ทรุดหนักลงเรื่อยๆและอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่วันแทบจะจำเอกไม่ได้ เขาผายผอมลงมากขาแข้งเล็กลีบลงเหลือเพียงเท่าข้อมือร่างกายเห็นแต่หนังติดกระดูก ถึงกระนั้นเขาก็ยังมีความหวังจะหายอยู่ร่ำไป เอกอดทนให้หมอทำทุกอย่างเพื่อช่วยชีวิต แต่อาการก็หนักเสียแล้วหมอบอกแก่ทุกคนว่ามะเร็งได้กระจายไปทั่วตัวเขาแล้ว ขอให้ทุกคนเตรียมใจไว้แต่หมอก็จะพยายามช่วยจนสุดกำลังต่อไป เอกพูดได้อย่างลำบากมากในบั้นปลายของชีวิตนี้เองเอกได้พยายามพูดกับพี่ๆน้องๆของเขาอย่างกระท่อนกระแท่น เพราะเหนื่อยและหอบมากสายระยงระยางเต็มไปทั้งตัวทั้งทางปากทางจมูกแขนและมือทั้งสองข้างและทางทวารอีก เหมือนเป็นสำนึกครั้งสุดท้ายของคนบาปและเป็นคำสารภาพของคนชั่ว ใครจะนึกบ้างว่าเขาเป็นได้ถึงเพียงนี้ เอกซึ่งมีพ่อแม่พี่น้องเป็นคนดีตั้งอยู่ในศีลธรรมอันดีและทำบุญทำทานกันอยู่เป็นนิจ แต่ตัวเขามาเป็นลูกไม้ไกลต้นคิดผิดหลงผิดและทำผิดถึงขนาดนี้ได้อย่างไรกัน เอกมีน้ำตาคลอพูดอย่างลำบากว่า พี่ครับผมทำกรรมไว้มากผมฆ่าคนผมยิงเขาตายครับ ทุกคนตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้ยินคำนี้หลุดออกจากปากของเอก ผู้ซึ่งในสายตาของพี่ๆน้องๆและคนทั่วไป มองเห็นว่าเขาเป็นคนดีมีความอบอ้อมอารีมากแล้วคนคนเดียวกันนี้หรือที่เหี้ยมโหดแสนร้ายกาจฆ่าคนได้ลงคอ เขาทำได้อย่างไรกัน พี่ชายของเขาครางออกมาอย่างยากเย็นว่า โธ่น้องเอ๋ยมีอะไรทำไมไม่บอกกันทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมน้องต้องทำเอกพูดอย่างตัดสินใจว่า เพื่อลูกผมเมียผมครับพี่ ลูกจะเอาอย่างนั้นเมียจะเอาอย่างนี้ผมต้องทำทุกอย่างผมค้าเฮโรอีนด้วยครับ ทุกคนนิ่งอั้นไปนึกไม่ถึงคาดไม่ถึงจริงๆถ้าคำพูดนี้ไม่ออกจากปากของเขาเองแล้วก็จะไม่มีใครเชื่อเลยทีเดียว และทุกคนก็เห็นว่ามรณะภัยได้ใกล้เข้ามาถึงตัวเขาแล้ว จึงมีแต่ความสงสารเขามากกว่าที่จะคิดดุด่าว่ากล่าวซ้ำเติมให้เขาปวดร้าวหนักยิ่งขึ้น พี่ชายของเอกจึงพูดปลอบโยนเอาใจเขาว่า เอาเถอะน้องพี่ได้ทำบุญสร้างกุศลมามากแล้วเวลานี้ก็ยังทำอยู่ทุกเดือนพี่ขอยกบุญกุศลทั้งหมดที่พี่ได้ทำมาให้แก่น้อง ขอน้องอนุโมทนารับเอาเถิดขอให้น้องเป็นสุขเป็นสุขหายจากโรคภัยไข้เจ็บเถอะนะ เอกสะอื้นขึ้นมาฮักๆน้ำตาเขาไหลรินหันหน้าไปอีกทางหนึ่งซ่อนความรู้สึกปวดร้าวในหัวใจอย่างสุดกลั้นน้ำตาของลูกผู้ชายและสำนึกครั้งสุดท้าย มโนธรรมได้เตือนเขาให้นึกถึงบาปกรรมที่ทำมาซึ่งสายเกินกว่าที่จะคิดกลับใจและแก้ไข เขากำลังจะตายแต่เขาไม่ได้นึกถึงมันเลยเขากลัวความรู้สึกของตัวเองเหลือเกินที่กำลังทุรนทุรายปั่นป่วนเป็นที่สุดนี้ พี่สาวของเอกได้เอื้อมมือไปจับกุมมือเอกไว้อย่างปลอบโยนเอกก็ค่อยหันมามองหน้าพี่สาวด้วยสายตาวิงวอนและพูดว่า พี่ครับพี่อย่าทิ้งผมนะพี่อยู่ใกล้ผมอย่าไปไหนอยู่กับผมนานๆพี่สาวเขาเป็นฝ่ายหันหน้าหนีบ้างเพื่อซ่อนน้ำตาที่กำลังจะหลั่งไหลลงอาบหน้าด้วยความสงสารในตัวน้องชายคนเล็ก ที่กำลังจะจากไปอย่างไม่มีวันจะได้กลับมาเห็นหน้ากันอีก และต่างก็กำพร้าพ่อแม่มาด้วยกันจึงกลัวว่าน้องชายจะเห็นน้ำตาซึ่งจะทำให้เขาเข้าใจได้ว่าเขาคงกำลังจะตาย พี่จึงร้องไห้ก็จะทำให้เขาเสียใจเสียกำลังใจลงไปต้องการให้น้องคิดว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรมากมีหวังหายเป็นปกติได้มากกว่า จึงสู้ฝืนกลั้นน้ำตาให้มันเหือดหายไปเสียโดยเร็วแล้วแกล้งทำเดินออกไปเรียกลูกเมียของเอกให้เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้เขา จากนั้นมาเอกก็พูดไม่ได้แล้วแต่เขาก็พยายามรวบรวมกำลังเขียนเอา น่าแปลกที่ว่าธรรมดาคนป่วยเป็นมะเร็งแพร่กระจายไปทั่วตัวและถึงสมองแล้วนี้ ความจำจะเลอะเลือนฟุ้งซ่านสับสนมากแต่ทำไมเอกจึงจำเหตุการณ์ทุกอย่างที่ผ่านมาได้ ทำไมเขาจึงไม่ลืมหลงเลอะเลือนซึ่งควรจะเป็นเช่นนั้นมากกว่า มันเหมือนกับว่าบาปกรรมจะแกล้งทรมานเขาให้เจ็บปวดทั้งกายและใจอย่างนั้นแหละ สิ่งเลวร้ายทั้งหลายแหล่ที่เขาทำลงไปจึงเข้ารุมล้อมทำร้ายจิตใจเขาตลอดเวลาให้ทรมานถึงที่สุด เขาเป็นมะเร็งชนิดร้ายแรงนานๆจะมีสักรายหนึ่งนั้นซึ่งเป็นการแสดงผลของกรรมให้ปรากฏแล้วอย่างชัดแจ้ง เขาตายไปเสียได้ทุกคนยังจะดีใจมากกว่าที่จะได้เห็นเขาต้องทรมานกับความเจ็บปวดแสนร้ายกาจนี้ยังไม่มีทางหาย และแล้ววันเวลาแห่งความทุกข์ทรมานของเขาก็ได้สิ้นสุดลงเขาทนความเจ็บปวดรวดร้าวที่สุดแสนสาหัสนี้ไม่ไหวอีกต่อไป ชีวิตของเอกได้ปิดฉากลงแล้วแล้วตึกงามๆหลังนั้นกับรถยนต์ 3-4 คันที่มีอยู่ และเงินฝากในธนาคารจำนวนหนึ่งนั้นจะมีความหมายอะไรแก่เขาอีกอนิจจาเอกผู้น่าสงสาร เอกมารู้สึกถึงคุณค่าของชีวิตต่อเมื่อสายเรารักชีวิตเราอย่างไรคนอื่นสัตว์อื่นเขาก็เช่นเดียวกันนั้นทำไมจึงฆ่าเขาได้เล่าเอาชีวิตเขามาเลี้ยงชีวิตตัวมันไม่ยุติธรรมเลย และมันจะยืดยาวไปได้สักเท่าไรกฎหมายเอื้อมไม่ถึงแต่กฎแห่งกรรมก็ได้ทำหน้าที่ของมันแล้วอย่างยุติธรรมที่สุด และได้กระทำแก่เขาอย่างสาสม ยาเสพติดเป็นของฆ่ามนุษย์สุดท้ายมันก็ได้หวนกลับมาฆ่าเขาเสียเอง เอกเป็นคนฉลาดไม่เคยหลวมตัวให้กับสิ่งชั่วร้ายนี้เขาไม่ยอมแตะต้องเฮโรอีนเลยแม้เพียงทดลองเพราะรู้ผลดีว่าลองเพียงครั้งเดียวก็ติดได้แต่ถึงกระนั้นกฎแห่งกรรมอันเป็นกฎที่เที่ยงตรงที่สุดก็ได้บันดาลผลแก่เขาแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่สูบบุหรี่ กรรมอันหนักนี้ได้ตอบสนองเขาแล้วในโลกนี้ แต่โลกหน้าอีกเล่าเขาจะต้องไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกอีกเป็นเวลายาวนานเพียงใดก็เหลือที่จะกะประมาณการได้ ฉะนั้นเมื่อเกิดมาแล้วก็ควรจะใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ใช้เงินให้เป็นประโยชน์อย่าหลงทำชั่วเพราะจะมีผลที่น่าสยดสยองตามมาเผาผลาญภายหลัง ดีและชั่วที่เราทำไม่สูญหายไปไหนมันจะติดตัวเราเหมือนเงา และรอเวลาที่จะให้ผลอยู่เสมอเหมือนหมาไล่เนื้อวิ่งกวดเราอยู่ตลอดเวลาทันเมื่อไรก็ตะครุบกัดกินเราเมื่อนั้นจึงเห็นกันทันตาในชาตินี้ และเป็นเหตุบั่นทอนอายุให้สั้นเข้าที่ต้องตายไปก่อนอายุไขคือยังไม่ถึงที่ตายก็ต้องตายไปเสียก่อนดังนี้